เดอะพรีเมียร์นิวส์ แมนยูอาร์เซน่อลเปิดศึกนอกสนาม แย่งตัวเอเซ่จากพาเลซ อ๋อย ตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้มันแซบพริก 10 เม็ดแบบไม่ต้องปรุง ล่าสุด เดอะพรีเมียร์นิวส์ขอเมาส์มอยข่าวล่ามาแรง เมื่อสองยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับอาร์เซน่อลเปิดศึกชิงตัวกันแบบไม่ไว้หน้า ในกรณีของเอเบเรชี เอเซ่มิดฟิลด์ตัวพลีมุกของคริสตัล พาเลซที่ตอนนี้กลายเป็นของหายากที่ทุกคนหมายปอง โดยฝั่งปีศาจแดงเหมือนจะหิวนักเตะแนวรุกเต็มแก่ เดินหน้าติดต่อไปหาตัวแทนของเอเซ่เรียบร้อย พร้อมกรอกเช็คตัวเลขไม่เบา 68 ล้านปอนด์หรือเกือบ 3,000 ล้านบาท พร้อมจ่ายฉีกสัญญาแบบไม่ลังเล คือต้องบอกว่าเอเซ่เป็นของดีที่ครบเครื่อง บอลได้ พลิ้วได้ ยิงได้ แถมยังเล่นได้หลายตำแหน่ง จะเอาไปเล่นแทนบรูโน่หรือโยกข้างแทนแอนโทนีก็ยังได้ แต่เดี๋ยวว้าว แฟนปืนใหญ่จะไม่ยอม เพราะฝั่งอาร์เซน่อลเองก็รุกหนักเหมือนกัน ถึงแม้จะดูเงียบๆ แต่แอบรอเสียบตลอดเวลา งานนี้เหมือนจะมีกลิ่นดราม่าชิงนักเตะเหมือนเคสไคเซโดปีก่อนเลยไหมล่ะพี่น้อง ปืนใหญ่ก็กำลังหาตัวเติมเกมรุกตรงกลางที่มันหมุนได้บ้าง เอเซ่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ปั้นได้อีกไกล แถมค่าเหนื่อยยังไม่เวอร์มาก คนอังกฤษด้วยอีกต่างหาก สไตล์อาร์เตต้าน่าจะชอบ ขณะเดียวกันทางพาเลซเองก็ทำใจไว้ระดับหนึ่งแล้ว เพราะสัญญาเอเซ่มีค่าฉีกชัดเจน ถ้าใครจ่าย 68 ล้านปอนด์ก็ลากไปได้เลยไม่ต้องต่อ ดังนั้นไม่เกิน 2 สัปดาห์ข้างหน้า เราอาจได้เห็นม้ามืด หรืออาจได้เห็นศึกชิงนักเตะมันๆ ระหว่างแมนยูกับอาร์เซน่อลอีกรอบ ใครจะคว้าเอเซ่ไปได้ก่อน แล้วเขาจะเลือกไปโอลด์แทรฟฟอร์ด หรือจะใส่ยูนิฟอร์มปืนใหญ่ แฟนๆ คิดว่าไง มาเมาส์กัน ก่อนจากกัน อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่ด้านล่าง กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ ที่เชียร์แมนยูหรืออาร์เซน่อลได้รู้ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตาม เดอะพรีเมียร์นิวส์ ด้วยนะครับ ใครกดติดตามวันนี้ ขอให้หล่อ ขอให้สวย ขอให้รวยแบบเอเบเรชี เอเซ่เฮงเฮงปังปังทุกคนจ้า